คันนี้เกิดเหตุก่อน ก็เลย
ทำไม่ได้ว่ะ
อืม จะได้กลับ
จะได้กลับ
เตะสองลอยเลย เอาแล้วเอาแล้ว เป็นไง อ้าว ได้ยันกลับ โอเคครับผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับช่องPATOR KLONGTHOMนะครับผมอ่าวันนี้ผมว่าจะไปทริปสักหน่อย เออว่าจะไปกับเสียขีดนะครับผมกับ เอ็ม ดี คันนี้นะครับผม แล้วก็เอาโซนิกโซนิคเครื่อง ซี บี ล้อแดงของผมไปนะครับผม แต่ที่ประเด็นมันคือเกิดเหตุ รถเสียเขตไม่คาดหวัง <laughs> รถลูกเบรกรถลูกเบรก
รถลูกเบรก
แล้วทุกคน What? What the fuck? ดู เห็นไหมมันเดินเดินเบาเกือบแทบจะไม่ได้เลยทุกคน ก็เลย น่าจะได้กลับอะทุกคน ไม่น่าจะได้ไปอะทุกคน
โคตรดังครับทุกคนตอนนี้
ก็เลยคันนี้เกิดเหตุก่อน ก็เลย
ทำไม่ได้ว่ะ
อืม จะได้กลับ
จะได้กลับ
แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะเอาคันนี้มาจับ จี พี เอส ให้ทุกคนดูนะครับผมว่าจะวิ่งได้เท่าไหร่นะผม ตอนนี้ผมไปเปลี่ยนสเตอร์มาใหม่นะทุกคน ก็คือเป็นสิบห้าสามสิบสองนะครับผม อ่า จะดูจะวิ่ง <laughs> จะจะวิ่งได้เท่าไหร่ อ่า มาเดี๋ยวเราไปจับ จี พี เอส กันนะทุกคน
Okay.
เห็นกระตุกอีกแล้วไปนะทุกคนเดี๋ยวเราจะจับ G กันนะครับผม แล้วค่อยเราไปดู G กันไปจ้าสุดท้ายแล้วเราก็ได้กลับไม่ได้ไปทริปกับเขาเลยคาดคิดไม่คาดหวัง ไม่เห็นมันบิดมันไม่เห็นเบรกเลยแล้วเราก็ได้กลับ เตะสองลอยเลย โซ่มันตึงไปหรือเปล่าทุกคน เอาอีกแล้วใช้ลูกเบรกแล้วเนี่ย เอาแล้วเอาแล้ว เป็นไง อ้าว ได้ยันกลับ เป็นไงเบรกแล้วอ่ะ ฮะ ท่อหลุด โอ้ท่อหลุดทุกคน โอ้แรงเกินขับจนท่อหลุด ไม่ไม่ได้จับจีให้ทุกคนดูแล้ว รถเสียเกตท่อหลุด รถเสียเกตท่อหลุดไม่ได้จับจีแล้วทีนี้ โอ้สเตอร์เล็กไป ขับไปห้อยเลย สายพัง มึงถอดถอดชุดสีมาเนี่ย พังกระจาย ลูกเล็กดันโลลูกโตยันกลับ ซี บี ชักแปดว่าไงครับผมได้ยันกลับเลยทุกคน โอ้ ว่าจะมาลองสักวันหนึ่งไม่ได้ลองเฉย อ่าทุกคนคันนี้ผมได้รีวิวไปแล้วนะทุกคนอ่าตอนออกตัวโคตรแรงบอกเลย มันก่อนแรงโคตรแรงเลย ลูกไม่เบรกออกตัวโคตรได้อะ พอวันนี้จะไปจริงๆ กลับพังเฉยเลยไม่ได้ไป โอ้ ได้ยันกลับ โอ้โหสับหกนี่หอยเลย
หอยเลย
ไม่ สเตอร์ผมมันเล็กด้วยแหละ อุตส่าห์ว่าจะมา ไหลกับรถเสียเขตสักหน่อย ไม่ได้ไหลเลยจ้า กดตังค์หน่อย เออไปซื้อน็อตด้วย อ่ะเดี๋ยวเราก็จะไปกดตังค์แล้วก็ซื้อน็อตมาทุกคน แล้วก็ขันรถขันท่อรถเสียเขตแล้วก็กลับบ้าน เดี๋ยวเราจะได้ดู จี พี เอส คันนี้กัน สับทีแตกปั้งปั้งปั้ง โอ้ยคนเรา เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน บิดมันจะจะไปอย่างเดียวเลยนะ นี่ใส่ ดูเกียร์หกเลย รถรถเล็กแค่นี้ทำไมมันหนักจังวะ โอ้ รถแรง ก็งี้แหละ รถพันเมตร วัยรุ่นพันเมตร เอ็ม เอ เอ็กซ์ เสียเขตวัยรุ่นพันเมตร เพิ่งเปลี่ยนสเตอร์มาเมื่อคืนแท้ๆ เอ้าดับเฉยเลย ดับเฉย ไปเลี้ยวสิ เอ้า มึงไม่เลี้ยวไปกดเงินล่ะ อ๋อซื้อน็อตก่อน โอ้ มีงานศพด้วยทุกคน นี่ก็เป็นวัดพระธาตุมหาชัยนะทุกคนนะ <coughs> ใครเคยมาบ้างทุกคนวัดธาตุมหาชัย วัดธาตุมหาชัยใครเคยมาบ้างทุกคน ดู ดู ชุดสีไม่ได้ใส่เลย ลื้อหมดออกสองฝั่งเลย ตัวแรงเนาะธรรมดา โอ้รถมารถยนต์มา อ๋อนึกว่าจะเลี้ยวโอ้โห โดดโคตรแรงเลยทุกคน รีบไปไหนกันครับเนี่ย รีบไปไหนกันครับเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะมาซื้อน็อตนะทุกคนน็อตคันนี้ ท่อสีขีด ดู ท่อหลุดเฉยเลย น็อตตัวไหนอะเพื่อน ตัวผู้ใช่ปะ อ่าเดี๋ยวเราค่อยตัดไปตอน จับ จี พี เอส เลยนะทุกคน
Okay.
ว่าจะจับ จี พี เอส ยังไม่ได้จับเลย <laughs> อ่ะท่อสีขีดหลุดก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเราตัดไปตอน ขับรถอยู่บนถนนใหญ่เลยครับผม เออทุกคนมันเกิดข้อผิดพลาดนิดนึงนะครับผมตอนที่ผมจะจับ จี พี เอส นะทุกคน เออมันเกิดกล้องมีปัญหาทุกคน คือผมได้วิ่งจับ G ไปแล้ว พอดีผมก็มาเปิดกล้องดูอีกที มันไม่ได้ถ่ายให้อะทุกคน แต่ผมกดถ่ายไปแล้ว พอมันถ่ายได้อยู่เก้าวิแล้วมันกล้องมันก็ตัดไป สรุปแล้วไม่ได้เลยทุกคน แต่ จี พี เอส อะผมยังจับได้อยู่นะทุกคน คือได้อยู่ร้อยห้าสิบสาม จี พี เอส ประมาณ เกือบสี่ร้อยเมตรอะสามร้อยกว่าสี่ร้อยเมตรอะ คือ มันยังไม่สุดอะเกียร์หกผมเตะหกไปนิดนึงแล้วผมก็ ยกคันเร่งเลย เออ พอมาดูกล้องอีกที มันไม่ได้ถ่ายให้เลยทุกคน อ่ะ เลยรอบหน้าเดี๋ยวผมไปจับ จี พี เอส ให้ดูใหม่นะทุกคนนะ เออ ว่าจะวิ่งได้เท่าไหร่นะ รอบนี้วิ่งได้ร้อยห้าสิบสองแต่กลัวทุกคนไม่เชื่อผมอะดิ เดี๋ยวรอบหน้าผมไปวิ่งให้ดูใหม่นะทุกคน
มึงโบแคบวะ
กูลืมแคปไงทุก คือ <laughs> สรุปแล้วเป็นกับอะไรรถเสียเขตเนี่ย
น้ำมันบาง
น้ำมันบางไปใช่ไหม
อืม
หัวเทียน ใส่กลับแล้วใช่ไหม
เออใส่กันแล้ว
เออ
ขาวจั่วเลย
ขาวจั๊วเลย สรุปแล้ว
เหมือนกับหัวเทียนไม่ได้ใช้อะ
สรุปแล้วคันนี้นะทุกคน คือที่ลูกมันอยากเบรกอ่ะ คือน้ำมันมันบางเกินนะทุกคน
แล้วอากาศมันเย็นมาก
อากาศมันเย็นด้วย ก็อุณหภูมิตอนนี้ก็ประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสามองศานะทุกคน ก็เลยว่าจะไปทริปสักหน่อย
ไม่ได้ไปเลย
อดไปเลย
แกอยู่บ่วะกูคือค้านแท้
ว่าจะแกะฝาดูเนี่ย ว่าเป็นไงบ้างอะ
เออ มันแกไม่รู้มันจะดึงออกได้ไหมเฮียมึงมึงดูดิ ขนาดนี้ยังจะชนเลยเนี่ยหลบแค่นี้ไม่รู้จะพ้นไม่พ้น
อืม เนี่ย ดูมันติดด้วยไหมผม มันว่ายกเครื่องแน่ แน่เลย
เออถ้าจะเอาออกต้องยกเครื่อง
ถ้าจะถอด ถ้าถอดนี่ได้ยกแน่นอน บอกเลย
ไม่ต้องถอดหรอกกูว่า
เออ ไม่ต้องถอดส่งไปแก้ดีกว่า อ่ะ โอเคครับผม คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็ไปต่อ อี พี หน้าดีกว่าครับผม คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย จุ๊บๆ